ซุปเปอร์เล็กไม่ได้แชมป์โลกโดนโกงหรือว่ากติกาครับ อันนี้เป็นประเด็นที่พูดคุยกัน อาจจะมีหลาย ๆ คนมองถึงเรื่องกติกานะครับคิกบ็อกซิ่งเน้นหมัดนู่นนี่นั่น แต่ส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากรรมการชาวต่างชาติเนี่ยเขาอคติกับ muaythai หรือเปล่านะครับส่งผลให้กรรมการชุดนี้เนี่ยโดนคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะครับสั่งลงโทษไปแล้ว วันนี้เราอยู่กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเป็นผู้จัดการของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ต้องบอกว่าพลาดโอกาสคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระธงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่ซุปเปอร์เล็กชกเราได้เจอกันก็ต้องขอบคุณเสี่ยโบ๊ทก่อนเลย
ครับครับ ยินดีครับ
ครับที่เสียเวลาตรงนี้ให้สัมภาษณ์เป็นไงบ้างครับมุมมองเสี่ยโบ๊ทไลฟ์สดไปแล้วแต่ว่าวันนี้ผมอยากได้ยินจากปาก
ครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันมองเหมือนกันนะครับ
ครับ
เราคนไทยเนี่ยไม่มีใครมองเข้าข้างมวยเราหรอกนะครับ
ครับ
เราคนไทยเนี่ยอยู่กับ muaythai มานาน เราดูออกแหละว่าแพ้ชนะคืออะไร
ครับ อืม
นะครับ แล้วเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วครับว่าภาพการชกมันเป็นยังไง
อืม
นะครับ ก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเรานะครับ
ครับ
ผมเองก็มีหน้าที่ที่ต้องออกไปเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนัก
ครับ
muaythai เท่านั้นเอง
ก็ทำหนังสือไปถึง one championship
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าคุณชาตรีก็มีคำสั่งแล้ว
ครับ
ให้ rematch กันโดยอัตโนมัติเลย
ครับผม คือจริงๆเนี่ยผมทำหนังสือตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับ
ครับหลังชกเสร็จเลยอืมครับ
ชกเสร็จผมทำหนังสือเลย แล้วก็ทำเรื่องส่งไปที่ one championship นะครับ
ครับ
วันเสาร์ตอนเที่ยงคุณชาตรีโทรมาหาผม
ครับ
นะครับก็พูดคุยกันว่าคุณชาตรีเองเนี่ยผิดหวังมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผิดหวังกับการตัดสินกรรมการมากแม้กระทั่งคุณชาตรีเองก็ดูว่าซุปเปอร์เล็กชนะ
ครับ อืมครับ อืมครับ
นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไอนาฮาชิจะชนะ เพราะว่าเราดูภาพการชกก็เห็นกันแล้วครับ
ครับ
ยกหนึ่งยกสองโอเคละดูคุณคุณเขาได้เปรียบคุณคุณแต่สามสี่ห้านี่คือเขาทำอะไรเราไม่ได้เลย
ครับ ครับ มันชัดเจนมากๆโดยเฉพาะยกสี่กับยกห้า
ชัดเจนต่อยหมัดไม่มีเข้าสักหมัด จะบอกว่าให้คะแนนหมัดแล้วก็ไม่ให้คะแนนเตะก็ไม่ได้เพราะหมัดก็ต่อยไม่เข้า
อ่าอ่า ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยภาพความเป็นจริงกับภาพการชกบนเวทีมันมันออกมาชัดเจนดังนั้นเนี่ยคุณชาตรีก็บอกว่าจะให้ rematch
ครับ
นะครับโดยทันทีจริงๆแล้วคุณชาตรีตั้งใจจะให้เป็น
อืม
no contest ด้วยซ้ำไป
อืมครับ
แต่ว่าเนื่องจาก one Championship เป็นองค์กรใหญ่
ครับ
นะครับเราก็ต้องเข้าใจเขาแหละว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นมันก็จะเสียภาพของ one Championship ไป
อ่าครับ ครับ การทำงานก็ต้องมีระบบมีแผนมีอะไรอ่าครับ
มีระบบมีระบบมีระบบนั้นเนี่ยก็สุดท้ายคือก็เป็นการ rematch แบบ automatic ในไฟต์ต่อไปทันทีครับ
ก็คือโปรแกรมมาเมื่อไหร่คือซุปเปอร์เล็กต้องชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งแน่นอน
ทันทีครับทันที
ก็ถือเป็นความโชคดีของซุปเปอร์เล็กไปที่มีรายการ
ครับ
one Championship สองนัดติดต่อกันเลยถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะเนาะ
ครับผม ถูกต้องครับ
ในเรื่องของกรรมการเราคงไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นกรรมการต่างชาติเขาก็ได้รับการลงโทษไปแล้วสิ่งสำคัญคือ
ใช่ครับ
ซี อี โอ ของ one Championship คือคุณชาตรีศรียอดธงให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ให้ความยุติธรรมด้วย
ครับ สำคัญมาก คุณชาตรีเนี่ยผมบอกเลยนะครับ คุณชาตรีเป็นคนที่ให้โอกาสคนให้โอกาสนักมวย
ครับ ครับ
แล้วเรื่องของความสำเร็จรายได้ของนักมวยนั่นคือปัจจัยสำคัญที่สุด
ครับ
เขาอยากให้นักมวยคนไทยมีรายได้ที่มากขึ้นเพราะเขาเคยเป็นนักมวยมาก่อน
ครับ
แล้วเนี่ย คุณชาตรีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะทำเป็นการตลาดบางคนไปคอมเมนต์ว่าเป็นการตลาดนู่นนี่นั่นไม่มีการตลาดครับถ้าเป็นการตลาดเขาต้องปล่อยนิ่งๆไปแล้ว
อืมครับใช่ครับ
ถูกไหมเขาไม่ต้องออกมาออกข่าวอะไรเลยก็ปล่อยให้รถถังต่อยกับเอนาชิในไฟต่อไป
ครับครับอันนี้เหมือนเป็นการแสดงความรับผิดชอบเลยว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ถูกต้องมันไม่แฟร์
ใช่นี่คือ เป็นการยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเป็นการยอมรับความผิดพลาดเราก็ต้องชื่นชมยินดีกับเขา
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องให้โอกาสให้โอกาสเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรรมการชาวต่างชาติเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกเขามาจากไหนมั่ง
อืมครับ
บางทีเราไม่รู้ว่าเขาเขามีความคิดอะไรยังไงกับพวกเราคนไทยเรื่องนี้เราไม่รู้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปมันเจอบทเรียนแล้วว่าหลังจากนี้กรรมการต้องตัดสินให้มันเที่ยงตรงเที่ยงตรงยุติธรรมครับ
อ่าอคติกับ muaythai หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับครับ ยุติธรรมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเจอกันครั้งที่สองในสมมติมองเกมมันจะออกมาแบบไหนแล้วผลจะจบยังไงครับ
ผมแม่โทรคุยกับซุปเปอร์เล็กไปแล้วนะครับแล้วก็บอกซุปเปอร์เล็กไปแล้วว่าไม่ได้บอกว่าไฟต์นี้ต่อยดีนะ
ครับ อืม
ผมพูดแบบตรงไปตรงมาว่าซุปเปอร์เล็กเองถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้ว ต้องมีหมัดมากกว่านี้
อืมครับ
ห้ายกเนี่ยต่อยหมัดไม่กี่หมัดเอง
ครับไปเน้นแข้งขวา
เน้นเน้นแข้งขวาคือคือคิดว่าระวังตัวไม่อยากจะไปบวกหมัดไม่อยากจะอะไรแต่จริงๆไม่ได้
ครับ อืม
ในเมื่อเราคิดจะตัดสินใจจะไปชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งแล้วเนี่ย อาวุธสำคัญที่สุดคะแนนมากที่สุดคือหมัด
ครับ
ก็ต้องเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมอาวุธตรงนี้ทำให้ดีกว่าไฟต์ที่แล้วถ้าไฟต์นี้ชนะยังไงต้องชนะ
อืม อาจจะเป็นเพราะน้องเขากดดันด้วยหรือเปล่าคนไทยคาดหวังไว้สูงมากอะไรเงี้ย
ก็อาจจะมีส่วนแล้วก็ด้วยสไตล์การชกเพิ่งจะต่อยคิกบ็อกซิ่งได้แค่สองไฟต์นะครับมันก็เลยทำให้มันยังไม่ชิน
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่พอไฟต์นี้แล้วเนี่ยผมบอกไปทางซุปเปอร์เล็กบอกไปทางทีมงานหยกขาวซึ่งดูแลการฟิตซ้อมอยู่
ครับ
บอกว่าช่วยติวนะครับเรื่องหมัด
อืม ครับ
เรื่องการออกอาวุธให้มันมากกว่านี้
แต่เดิมทีซุปเปอร์เล็กก็เป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ดีนะเขามี basic มวยสากลสมัครเล่นด้วย
ต่อยได้ ต่อยได้แต่ว่าพอเป็น muaythai แล้วคิดว่าแบบนี้ชนะแน่
อืมครับครับ
ความคิดของคนไทยเมื่อไปต่อยกับต่างชาติคิดว่าแบบนี้ชนะแน่ก็ต่อยแบบนี้
อ่าอ่า อ่าลูกมวยได้เตะอาการออกชัดเจนชนะแน่
ใช่ แน่นอนชนะแต่คำว่าชนะแล้วเราต้องเป็นที่ยอมรับไม่ใช่แค่คนไทยต้องยอมรับให้คนทั้งโลกเขายอมรับเราด้วย
อืม ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากๆครับนี่เป็นประเด็นหลังเกมซุปเปอร์เล็กที่มีโอกาสได้คุยกับเสี่ยโบ๊ทครั้งแรก
ครับ ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของ one championship ครับผมอยากให้แฟนมวยชาวไทยเชื่อผมเถอะว่ารายการนี้เป็นรายการที่เขาให้โอกาสคนไทย
ใช่ครับ
แล้วก็ให้โอกาสนัก muaythai นะครับเขาจ่ายค่าตัวจากเดิมห้าเท่าสิบเท่าเนี่ยผมเชื่อว่านี่ก็ไม่มีใครทำได้แล้วในประเทศนี้
นี่เป็นนี่เป็นองค์กรที่เปลี่ยนความเป็นอยู่ของนัก muaythai ให้มันหน้ามือไปหลังมือเลย
เปลี่ยนชีวิตเลยเปลี่ยนชีวิตนัก muaythai เลยนะครับแล้วเนี่ยให้โอกาสกันแล้วก็ให้กำลังใจกัน
ครับ ครับ
อะไรที่ผิดพลาดก็ติเตียนกันได้นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องให้โอกาสกันนะครับ
ครับผมภาคสองซุปเปอร์เล็กกับอินาชิเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าแชมป์โลกเส้นนี้จะต้องกลับมาอยู่ที่เพชรยินดีอีกครั้งแน่นอน
ครับ คาดหวังว่าอย่างนั้นครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากครับสวัสดีครับ